สวัสดีค่ะ ช่องทำเองกินเอง by แอดวันนี้ก็จะพามาทำผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูสับกันนะคะ ผัดพริกแกงผักบุ้งเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็วัตถุดิบน้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วัตถุดิบก็จะมีผักบุ้งล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นท่อนนะคะ หมูสับค่ะ เลือกที่ติดมันนิดหน่อยค่ะ จะได้ไม่แข็ง แล้วก็พริกแกงเผ็ดค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดให้หมูสับสุกเลยนะคะ พอหมูสับสุกก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ แห้งไปแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็มาปรุงรสชาติกันค่ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ผักบุ้งสุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูสับ ไปตักเสิร์ฟไปเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องทำเองกินเอง by แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ